อ่ามื้อนี้ผัดกัด หมูกรอบ กะเพราหมูกรอบ ลองเบิ่งคือเชฟกระทะฮ้างมื้อนี้ลองเบิ่ง หั่นหมูก่อน ทอดไว้แล้ว แซ่บคือเพิ่นบ่ ลองเบิ่งก่อนเด้อ หั่นหมูก่อน หั่นหมูก่อน หั่นหมูเตรียม โอ้ กรอบดีเว้ย ใส่ถ้วยไว้ก่อน อ้าว ลืมกระทะ แป๊บหนึ่งเอากระทะก่อน กระทะตะหลิว อืม อ่ากระทะตะหลิวอยู่นี่ อืม มันทอดได้อยู่ เดี๋ยว กระเทียมก่อน จับจั่งใดอะ จับเอาจั่งซี้ก็ได้เนาะ อืม คือกัน เปลือกก็เอา เปลือกก็เอา อืม เดี๋ยวมันไหม้ เปิดแก๊ส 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 ติดไฟ โอ้ย ไฟแรงโพด บ่มีเตาถ่านคือเพิ่น เอาเตาแก๊สนี่ละ เอากระเทียมใส่ก่อน เทียมใส่ แล้วน้ำมันร้อน พริก พริก เทียมเหลือน้อยเนี่ย ใส่ให้หมด พริก พริก พริกขี้หนู ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อย เฮ็ดกินเอง บ่ได้เฮ็ดให้เมียกินเมียไปเฮ็ดงาน ได้คอนเทนต์คือเพิ่นจัก ห้าหกร้อยก็พอบ่ได้เอาฮอดห้าหกแสน พริกใส่ บาดนี้ก็ เดือดแล้วเดือดแล้ว หมูใส่ หมูใส่หมูใส่ ใส่จังหน่อย เตรียมน้ำเตรียมน้ำ เตรียมน้ำเอา มีแซ่บคือเพิ่นบ่น้อบัดนี้ เฮ็ดกินข้าวเที่ยงเฮ็ดเอง กินเอง เมียบ่อยู่ โอ้หมูสีงามเป็นตาแซ่บ งามสีงาม เอาบักถั่วใส่จักหน่อย ใส่กะเพราสุดท้าย ถูกสูตรบ่ล่ะน้อบาดนี้ คนอีสานเฮ็ดหมูกรอบเนาะ แต่ว่ามัน ผักถั่วจักหน่อย อืมมันเผ็ดก็เขาติดไปเขาหน้าแล้งก็ใบน้อยๆ แหน่บ่แม่นน้ำมันหลายโพดติ น้ำมันเอาออกจักหน่อยบ่ หมูมันกรอบแล้ว น้ำมันมันหลายโพด มันหลายโพดเอาออกจักหน่อย ส่ำนี้พอดี เติมน้ำปรุงเครื่องจ้ะ อืม เติมน้ำปรุงเครื่อง คันปรุงเครื่องเลยมัน บ่ได้รสชาติ เดี๋ยวใส่อิหยังก่อน ชูรสชูรสชูรส ชูรสชูรส กระพึกใส่คือเพิ่นนี่ ใส่มือ อืม อีกจักหน่อยบ่ ค่อยสิพอดี ชูรส ชูรสแล้วนี่เนาะ น้ำปลา น้ำปลา หมูหมูตุ๊ดจีนตัวนี้หมูตุ๊ดจีน หมูตุ๊ดจีน ใส่อย่างนี้ ซีอิ๊วขาว อ้าวขวดตีลังกา นี่นี่เอง ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ ใส่มาเดียวใส่หลายขม ต่อไปก็น้ำตาล น้ำตาล เป็นว่าใส่มือมันค่อยรสมือมันค่อยแสบ คลุกใส่เลย น้ำตาลแล้วก็ อิหยังอีกบ้าง คนจักหน่อยก่อนคนจักหน่อยก่อน คนจักหน่อย โอ้สีเข้มข้นเลย ใส่น้ำตาลแล้วใส่อะไร ซอสพริก อืมซอสพริกจักหน่อย ซอสพริก ใส่น้ำปลาร้าคือเป็นมือนะมันสิแซ่บอยู่บ่ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า โอ้น่าเข้มข้นดีแท้ เข้มข้น เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยกัน นี่นะ อีเกียให้น้ำตาลมันระบาย เกลี่ยน้ำตาลมันละลายใส่กัน โอ้น่าเข้มข้นดี เริ่มแล้ว แล้วก็ใส่ใบกระเพรา ชิมชิมชิม ขาดยัง อืม บ่ทัน จวดปานใด เดี๋ยวใส่อีก ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อย ให้ออกรสหวานจักหน่อย หมูกรอบไม่ต้องออกรสหวานจักหน่อย รสหวานจักหน่อย โอ้น้ำเข้มข้น โอ้กินกับข้าวเจ้านี่คักปานหยัง ได้ชิมอีกชิมอีก อืมได้ที่ได้ที่ แซ่บแล้วมัน ใบกะเพราสุดท้ายหมู่พระเอกอะ ใบกะเพราหน้าแล้งใส่น้อยๆหนึ่ง อืมโอ้ เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้หมูกรอบเหลืองอุ่ยหุ่ย โอเค ปิดไฟได้ตั่ว โอเคแล้ว ปิดแก๊สปิดไฟเรียบร้อย ผัดกะเพรา หมูกรอบ อืมสูตรเราเอง อืม มันเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่ หมูไหว้ตรุษจีนนะเนี่ย นะครับนี่ กะเพราหมูกรอบกินมื้อเที่ยง อื้อหือ น้ำก็เอาหมดเด้อนี่ราดข้าว แซ่บปานหยังล่ะ อืม เป็นตาแซ่บบ่ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง